สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ Yaa Oagui Styles มาทักทายกับทุกคนนะ วันนี้ยาอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณนะ ซึ่งเป็นช้างโลหะที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ และนี่นะคะยาก็เดินลงมาจากรถแล้วนะ คือตาม Google Map มานะ แต่ว่าเลยไปจอดข้างนอกนะ คือไม่ใช่ส่วนของพิพิธภัณฑ์นะคะ อันนี้เราก็เลยค่อยๆเดินมาเนาะ แดดก็ค่อนข้างร้อนทีเดียว ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าประตูทางเข้านะคะ ก็จะไปซื้อตั๋วนะ วันนี้เรามากันทั้งหมด 5 คนนะคะ ก็มีลูกของพี่สาวที่อยู่เมืองจีนนะคะ เขาบินมาจากฮ่องกงเนาะมาเที่ยวที่เมืองไทย ราคาค่าตั๋วนะ ผู้ใหญ่ 250 เด็ก 125 บาทนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นต่างชาติเนี่ย ผู้ใหญ่ก็ 400 เด็กก็เป็น 200 บาทนะคะสำหรับที่นี่นะ ยาก็มาที่นี่เป็นครั้งแรกนะคะ แต่ว่ามีขับรถผ่านอยู่บ้างนะ ยังไม่เคยเข้ามาสักการะเลย ตอนที่เราเข้ามาทางริมถนนเนี่ยก็มีคนมาแก้บนนะคะ มาถวายนู่นนี่นั่นเยอะมากๆเลยนะ
ได้ตั๋วมาแล้ว เดี๋ยวเราไปเข้าไปกัน เดี๋ยวเราไปรับดอกไม้กันนะทุกคน นี่ได้ดอกไม้มาแล้ว สวัสดียัง สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> ไปเดี๋ยวเราจะไปไหว้กันตรงนู้นนี่ถือก่อนดีมาถ่ายช้างก่อน ช้างเอราวัณตัวใหญ่มาก อันนี้ก็เสียค่าพวงมาลัยที่จอดรถมานะคะ เขาคิดชุดละ90 บาทนะ เราตาม Google มานั่นแหละทุกคน แต่ว่ามันไม่ได้ให้เราเลี้ยวมาทางวัดเนาะ มันไปเลี้ยวตรงที่จอดรถของคนทั่วไปที่เขาขายดอกไม้อะค่ะ
พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณหรือ The Erawan Museum เป็นประติมากรรมลอยตัวรูปทรงช้างสามเศียร ซึ่งในทางวรรณคดีไทยเอราวัณมีเศียรทั้งหมด 33 เศียร แต่เนื่องจากปัญหาขนาดและโครงสร้างที่ซับซ้อนจึงลดมาเหลือเพียงแค่ 3 เศียร พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญและโดดเด่นแห่งหนึ่งของจังหวัดสมุทรปราการ ตั้งอยู่บนถนนสุขุมวิทบริเวณที่ตัดกับกาญจนาภิเษกตำบลบางเมืองใหม่นะคะทุกคน ถ้าใครมาไม่ถูกก็เข้า Google ได้เลยนะ ในส่วนของด้านในนี้นะคะ ก็สวยงามมากๆเลยนะทุกคน
ข้างในใครซินจะเอามือถือไปถ่ายรูปไหมลูก
พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณยังถือได้ว่าเป็นงานประติมากรรมลอยตัว ช้างทองแดงที่ใช้เทคนิคการเคาะขึ้นรูปด้วยมือที่มีความสูงจากหัวช้างลงมาสู่ฐาน วัดได้ 43.6 เมตร หรือประมาณความสูงตึก 14-17 ชั้นนะคะ ในส่วนของภายในตัวช้างนี้นะคะ ก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นของที่เคารพศักดิ์สิทธิ์ของสะสมนะคะของผู้สร้างที่เขาอยากจะรักษาวัฒนธรรม แล้วก็เก็บไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้ดูกันนะคะ มีวัตถุโบราณต่างๆด้วยนะ เดี๋ยวก็จะพาขึ้นไปดูด้านบนนะคะ ก็ค่อยๆเดินขึ้นไปนะคะ
เขาไม่มีชื่อบอกอ๋อนี่พระอาวา มีคาถาให้ท่อง ไปข้างซ้ายหรือข้างขวาก่อน ไปจะเปลี่ยนใครซินขึ้นบันไดไปนะจ๊ะสูงเนาะว้าวทำไมใช่หาเดียวนั่นน่ะหลานอยู่ตรงนั้น <laughs> ที่ไหนมียาแมงมุมมีลิฟต์ให้ขึ้นด้วย ขึ้นไปข้างบน เด็กๆเดินขึ้นบันไดไปแล้วเราขึ้นบันไดเถอะข้างบนเย็นอ่ะก็รองเท้าเลย อ๋อ นี่เขาให้ดูวิว
ในส่วนของด้านบนนี้นะคะ เขาก็จะมีติดแอร์ปรับอากาศเอาไว้เนาะ ข้างบนก็จะค่อนข้างเย็นนะ บันไดที่เราเดินขึ้นมาเมื่อกี้มันก็ค่อนข้างจะชันเล็กน้อยนะทุกคน เนี่ยเดี๋ยวยาก็จะพาเข้าไปดู กราบพระด้านบนนะ ด้านบนมีพระให้สักการะด้วยนะ ในส่วนของด้านบนนี้นะคะ ขึ้นมาแล้วก็จะเจอพระพุทธรูปนะคะ แล้วก็ สวยงามมากๆเลยนะทุกคน แต่ว่าเขาจะติดป้ายว่าห้ามบันทึกภาพนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยยาเคยดูในคลิปวิดีโอของแนะนำการท่องเที่ยวของที่นี่นะ เขาสามารถบันทึกภาพได้นะคะ เจ้าหน้าที่บอก แต่ว่าไม่ให้ซูมเข้าไปใน พระพุทธรูปที่อยู่ในตู้กระจกนะคะ ซูมแบบชัดๆจนเห็นรายละเอียดอะไรประมาณนั้นนะคะ จากภาพมุมสูงตรงนี้นะคะ เดี๋ยวยาก็จะเดิน ลงไปแล้วนะ บันไดก็จะสูงชันประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวยาจะขอเล่าประวัติอีกเล็กน้อยนะคะ พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณสร้างขึ้นจากความคิดและจินตนาการของคุณเล็กวิริยพันธ์ นักธุรกิจเจ้าของบริษัทวิริยะประกันภัย ด้วยต้องการจะรักษาโบราณสถานต่างๆเนาะ อย่างที่บอกไว้ตอนแรกเขาก็เลย สร้างพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อจัดเก็บวัตถุโบราณที่มีค่าเหล่านี้ไว้ให้ปลอดภัยแล้วก็เหมาะสมค่ะ ภายในนะคะก็ยังมีรูปและประวัติของคุณเล็กวิริยพันธ์เล็กน้อยนะคะ ก็เป็นผู้ริเริ่มและก่อสร้างเมืองโบราณปราสาทสัจธรรมและพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณนี้ค่ะ ด้านในนะคะก็จะสวยงามประมาณนี้เลยนะ อยากก็มีถ่ายรูปให้กับชาวต่างชาติ 2-3 คนเลยทีเดียวนะคะ และเมื่อเดินออกมาจากช้างนะคะ ในตัวของช้างเนี่ย อันนี้ก็เป็นชั้น2เนาะ ข้างนอกนะคะก็จะมี สวน พักผ่อนหย่อนใจนะคะ ซึ่งจัดแบบร่มรื่นมากๆเลยนะ แล้วก็มีช้างอยู่รายรอบตัวช้างใหญ่นี้นะคะ ช้างเอราวัณนี้ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปรอบๆนะ ยาก็จะพาดูบรรยากาศนะคะ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้เลยเนาะ อันนี้ก็คือตัวรอบฐานของช้างนะตรงชั้น2นี้นะ
นะ เดี๋ยวยาจะพาทุกคนไปลอดท้องช้างกัน เดี๋ยวตัดกล้องมาให้ดูท้องช้างนะ
ในส่วนของด้านนอกทางซ้ายมือเนี่ยเขาก็จะมีภาพประวัติการสร้าง แล้วก็ประวัติ ของผู้สร้างต่างๆติดไว้นะคะ ให้ได้อ่านกันค่ะ
อ๋อเขามีจุดสักการะให้เนาะแต่ว่าเราไม่ได้เรียงเลยทุกคน นั่นช้าง แทนแทนแทน ลอด พอลอดแล้วช้างก็ร้องด้วย เขาบอกว่าลอดท้องช้างแล้วจะโชคดี
ขึ้นไป
อุ๊ย
ทำรังบนตาช้างเลยเนี่ย
มีบีด้วยนะ
蜂窝，大象的眼睛上做窝。
ว้า น่ากลัว เรามาลอดท้องช้าง
ช้างเขารู้ได้ไงว่าเราเดินผ่าน
ใครซินเห็นรังผึ้งไหม บนตาช้างอ่ะ อาซินไม่ลอดท้องช้าง
เขารู้ได้ไงว่าเราเดินมา
ใครรู้ นี่ก็เป็นส่วนข้างหลังของช้างเอราวัณรูปปั้นช้างเนาะ ส่วนก็จะประมาณนี้นะคะ อยากก็เรียงตามลำดับภาพมาเลยนะทุกคน บางทีคลิปอาจจะไม่ได้ถ่ายหมด ทุกตอน เนื่องด้วยเมมจะเต็มนะ อุ๊ยอยากเห็นดอกอันนี้สวยจังเลยค่ะ ดอกอะไรหนอ สวยงามมาก ต้นนี้ไม่รู้ต้นอะไรนะ ดอกเขาสวยมากเหมือนดอกบัวเลย นั่นพี่อันซินนะ ขอพาหลานชายมาเดินเที่ยวเนาะ นี่เป็นข้างหลังช้างนะคะ เขาเดินกันไปไกลมากเลยทุกคน แต่ว่า อยากขอเก็บบรรยากาศตรงสวน ตรงนั้นเป็นพญานาคราชเนาะ เอ๊ะ พระนาคปกหรือพระนาคราช ร่มรื่นมาก น่าเดินดีนะทุกคน ช้างร้องแป้นๆ อันนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งจากทางด้านหลัง เราก็มาลอดท้องช้างกันต่อ ได้ยินไหม โอเค มีคนเดินมาเดี๋ยวจะตัดกล้องแป๊บหนึ่งนะคะ น่าจะครบรอบแล้วนะ นั่นไง พลพรรคของยายอยู่ฝั่งนู้นแล้วนะ ครบรอบแล้ว โอเค ตรงนั้นก็ยังไม่เดินไปแล้วนะคะ เอาแหละ เดี๋ยวเราเดินกลับ นั่นคือทางกลับ เอ้า ไปไหนกันเนี่ย เดินมาจากตรงเมื่อกี้นะ ตรงนั้นก็ครบรอบแล้วนะคะ ตอนนี้ อยากก็มาเก็บบรรยากาศฝั่งนี้บ้างเนาะ มันก็คือฝั่งหน้าประตูนั่นเองทุกคน นี่คือฝั่งหน้าประตูนะ เดี๋ยวยาก็จะเดินไปสมทบกับ พวกเขานะคะ เราเข้ามาที่ร้านขายของที่ระลึกแล้ว ช้างน้อย ราคาไม่แพงเลยนะทุกคน นี่ไงไข่ซีนตรงนี้มีเอาปะ150 บาท ไข่ซีนจะซื้อไปฝากเพื่อนวันเกิด
วัน
หนูอยากได้อะไรหนูไปดูดิแม่ดูให้ดูราคาไม่แพงมากโอเค ไข่ซีนอยากได้เสื้อไหน เสื้อไหนหนูไปชั่ง นี่เป็นที่เก็บของ อ๋อเนี่ย ที่เสียบรีโมทก็ได้
เอารองเท้าไปให้อากาศใส่
เฮ้ย มาม่าอยากได้กระเป๋าเนี้ยสีเขียว
เนี่ย
ไม่เอา
ซื้อรองเท้าให้อากาศ
หนูจะเอาช้างก็ไปเอาช้างช้างน่ารักหนูเอาเสื้อเนี่ยไคชิน มีเสื้อด้วยนะ เอาเสื้อไหม เอาดิเลือกดูไซส์เอาของเธอใส่ L พอแล้ว ตรงนั้นมีไซส์อยู่ไปดูตรงนั้นมีไซส์นั้นแหละ
เอาช้างเน่า
พูดดีๆสิซื้อของให้เพื่อนพูดอะไรช้างเน่า เออน่ารักอันนี้น่ารักพวงกุญแจเพื่อนจะใช้หรือเปล่า นี่หลบมามั่น
ช้างเน่า
นี่ไปดูของนี่มาม่าดูของนี่ ไอซินเอากระเป๋าตังค์ป่ะ หืม เอาไหมกระเป๋าตังค์
ไม่เอา
น่ารักดีนะ
ก็ซื้อของกันไป1,000 กว่าบาทนะคะ แล้วตอนนี้เราก็จะกลับกันแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ลิงก์เบลให้ยาด้วยนะคะ บ๊ายบาย